คุณผู้ชมครับมาแล้วเราจะมาเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเช้าวันนี้ในตื่นมาคุยนะครับ ขอต้อนรับ Miss International Queen ประจำ สองพันสิบสี่ ปีนี้ทั้ง ยี่สิบสอง คนครับ
Unicari, Cuba.
America Verdrinazzi from Nicaragua. Libon Park from Korea.
Veronica, Russia.
Maria Venus Gomez from the Philippines.
Samira, U S A.
Rafaela Manfrini, I'm from Brazil.
Isabela Santiago from Venezuela.
My name is Tiger Ferraz. I'm from Brazil.
Christine Couto, I'm from Spain. สวัสดีค่ะ นิสาเกตหก I'm from Thailand.
My name is Daniela Manyoma. I am from Chile.
My name is Sodongo. I'm from Mongolia.
My name is Yanke. I'm from Turkey.
My name is Maria. I am from Brazil.
สบายดี I'm Piyada, come from Laos.
My name is Kimmery from the Philippines.
Shishi Sinclair from Malaysia.
From Myanmar.
Angela Lame from Vietnam.
I'm Anna from Japan.
My name is Lydia from Japan.
เอาละครับนั่นก็คือผู้เข้าแข่งขันทั้ง
และนี่
ยี่สิบสอง คนนะครับ
สวัสดีฮะ
Miss International สวัสดี
สวัสดีค่ะ
โอ้โหทั้ง
ครับนี
โอ
ยี่สิบสอ่งคน้เลย
โอ้ Miss International Queen สองพันสิบสี่
โอ้โห
สวยกันทั้งนั้นเลยนะ
สวยมากอ่ะ
ปีนี้มาจากหลายประเทศเหมือนกัน
ต้องขอบอกว่าปกติทุกปีเนี่ยเราจะเห็นคนไทยสมัครกันเยอะเหมือนกันใช่ไหมหรือว่ามาจากโซนแถวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่ว่าในปีนี้เนี่ยมาจากทั่วโลกจริง
มีทั้งฟิลิปปินส์อันนี้อาเซียนของเราก็เกือบจะครบแล้วมั้งฮะ
พักเมียนมาเมียนมาก็ส่งมาด้วย
ลาวฟิลิปปินส์เมียนมามาเลเซียอยู่ไหน มาเลเซียฟิลิปปินส์
Where are you Malaysia Malaysia
มาเลเซียอยู่นี่
นี่มาเลเซียอยู่นี่
นะฮะอันนี้เวียดนาม
นะครับ
เวียดนามนะฮะ
แต่คนที่เป็นข่าวต้องขอบอกว่ามาจากประเทศเพื่อนบ้านของเรานั่นเองนะครับมาจากทางลาวน้อง
ฮะ ครับหลิงหลิง
น้องหลิงหล
หลิงหิลิงอยู่ไหนหลิงหลิง
งหลิงหลิงอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
หลิงหลิงนี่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 
นี่นี่
อยู่นี่ค่
นี่นี่
นี่
สบายสบายดี
ะ
นะสบาย
สบายดี
สบาย
ดี
สบายดีคือวิเวลาทักทายเป็น
โอย
อ่า
สวัสดีอย่างเงี้ยเนาะหนูมาจากที่ไหนของเรา
หน่อย มาจากปากเซ
ปากเซ
อ
ต้องต้องถือืไม้นะลูกนะต้องถือไม้นะคะลูก
ม เขาใส่ไม้ใส่ไม้
อ๋อใส่ไม้อยู่แล้ว
ใช่ไหม
ค่ะ ใส่ไม้
อ๋อ
ถาม
ค่ะ
หนูมาจากปากเซ
ถามนิดหนึ่งตอนที่ถ่ายภาพคู่กับน้องปอยตรีชฎาตอนนั้นเนี่ย
น้อย น้อย
คิดว่าภาพนั้นมันจะดังไหมจนกระทั่งคนพูดถึงเราเยอะขนาดนี้
น้องบ่คิดว่ามันจะดังประมาณนี้ขนาดนี้เพราะว่าวันนั้นไปวันเกิด เอ้ยเลี่ยงของเอ้ยป๋อย
ใครนะลูก
แล้วก็ไปเอ้ยเลี่ยง
ไปเลี้ยงงานเกิดปอย
เอาไว้ไปเรียกว่าเกิดปอย
ครับ
ว่ามันได้ปล่อยเป็นพี่ชาติเป็นผู้ทรงประกวด
อ๋อผู้ส่ง
อ่า
อ๋อผู้ส่ง
ประกวดอืมอืม
เป็นแล้ว
ครับ
อืมอืม
ค่ะ
แล้วยังไงต่อฮะตอนนั้นพอภาพเผยแพร่ในเน็ตปุ๊บคนก็เลยทักกันเยอะเลย
อืม
ดอย
หนูใช้แอปอะไรคะลูกตอนตอนตอนถ่ายถ่ายแอปพลิเคชันอะไรในการถ่ายสามร้อยหกสิบเนาะ
<laughs> ดอย
เออด้วยด้วยนี่ไง
ไม่แต่ว่าแต่ว่าหน้าหวานมากนะ
นางใช้แอปไง สวยสิ
ดูใกล้ๆนี่หน้าหวานผิวดีมากเลยอ่ะ
นางเพิ่งยี่สิบสอง
ยี่สิบสองเหรอคะ
ยี่สิบ
ดอย
อายุยี่สิบ
สอง
ยี่สิบสอง
สอง
ยี่สิบสองหนูกินฮอร์โมนตั้งแต่อายุเท่าไหร่
อืม จื้อได้ประมาณอายุเจ็ด
สิบเจ็ดนางกินฮอร์โมนละอืมลดเนาะ
เออ
โหสวยมากอ่ะ
สาวปักสาวสาวปักเซนี่สวยขนาดนี้เลยเนี่ย
สวยมาก
จริง
เพราะว่าเพราะตั้งแต่ที่เห็น ชาวลาวเนี่ยที่ส่งเข้าประกวดนี้นี่คนนี้นี่ถือว่าเตะตามาก
ที่ที่เราต้องปักเซต้องไปทางไหนทางอุบล
อุบล
อุบลแล้วก็เข้าใช่ไหมฮะ
ดอย ดอยเป็นแล้วขามลานเข้า
อืมแม่นแล้วอืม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 
อ่ะตัวแทนของไทยบ้างดี
ไหน
ค่ะน้อง
กว่า
คนไทยอยู่ไหน
เนยดีกว่า
น้อง
น้อง
นี่
เนย
เนยค่ะ
มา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 
มาเชิญ
เชิญค่
นี่นี่นี่
มาข้างหน้าหน่อยครับ
เคยมารายการของเราแล้วนี่
ะ
น้องเนย
ค่ะน้อง
นี่
นี
เนย
นางก็ส่วยเห็นไหมล่ะเนย
นี่ก็สวย
สวย
เป็นยังไงคะ
นี่
ค่ะพร้อมเต็มที่ค่ะ
เห็น พร้อมแต่ที่เห็นคู่แข่งแล้วเป็นไง
แล้วแล้ว
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
มีมีมีกลัวประเทศ
เออน่ะ
เราเป็น
ไหนที่สุดไหมคะ
ไม่กลัวค่ะเพราะเราเป็นเจ้าภาพค่ะเราก็ต้องเตรียมความพร้อมของเราเต็มที่อยู่แล้ว
อืม
นี่อ่ะ
ค่ะ
แล้วความพร้อมที่เตรียมไว้คืออะไร
ค่ะก็ความมั่นใจไงคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะความมั่นใจเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะวันจริงช่วยเชียร์กันด้วยนะคะ
จะต้องมีการแสดงอะไรด้วยไหมคะ
อ๋อมีระบำกิงกะหลาค่ะวันนี้ค่ะที่โรงแรมโซฟิเทล
อืม
เดี๋ยวก่อนคุณแสดงเองหรือว่าทุกคนแสดง
สุขุมวิทนะคะ ทุกคนแสดงค่ะแล้วก็คัดเลือกมาค่ะ
ระบำจินตลา
อ๋อหนูแสดงคนเดียวค่ะหมายถึงว่าแต่ละประเทศเขาก็เตรียมความสาม
เขาก็จะมีของเขามา
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เอามาดูเราเรามาดูหมายเลขนี้กันบ้างดีกว่าหมายเลขยี่สิบห้า number twenty-five where are you number twenty-five
อยู่นี่ค่
Yeah
oh there you are
ะ
จาก
you are from Cuba
คิวบา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัส
เปล่า
Welcome to Thailand.
อืม
Welcome. ขอไมโครโฟนหน่อยนิดหนึ่งนะฮะ
Here's microphone.
So how have you been preparing yourself for the past year for this pageant?
Well, I've been preparing myself pretty much for three years now. Um, this is my passion. This is what I love. This is what I do at home all the time. My friends help me uh, with my costume, my dresses, putting stones. It's a whole process that, but I do it all with a passion. It's what I love. It's what I enjoy. And I just love everything I do. So for me, it's easy, entertaining, and just fun. I have a very fun experience.
Well, I hope that you walk away with the grand prize that night, all right?
อืม
Thank you.
Thank you, Miss.
Let's pray. Hope God hears you.
Thank you, Miss Miss Cuba นะบอกว่าเขาเตรียมตัวกันมาหลายปีชอบมากแต่งตัวใส่วิกฉีดนมมั้งชอบเหลือเกิน
เต็ม เพื่อนเพื่อนไม่ช่วย เพื่อน เพื่อนนางเพื่อนนางทำให้เต็มเหนียวเลยใช่ไหมเพราะเพื่อนนางก็ต้องทำ
เออ ดูดูท่าโพสของเธอสิครับอ่ะพิธีกรหลบหน่อย
ก็ใช่ไงนี่ไง
แล้วขอซูมเข้าไปหน่อยนี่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 เต็มเหนียวจริง
นี่นี่นี่
ๆนะฮะ
นี่ แต่ฉันชอบนี่จังเลยอะมองโกเลีย
อ่า
ที่มาจากมองโกเลียนะ
มองโกเลีย
นี่ไงมองโกเลียเห็นไหมหน้านาง
อ่า speak can you speak English?
เปรี้ยวมาก
Um, yeah.
Yeah. อ่ะ
อ่ะ
อืมเอาไมโครโฟน
ถามหน่อยสิ อ่า
มองโกเลียรสจังเลย
หน้าเก๋มาก
มองโกเลีย how, how, how old are you?
Uh, twenty-two?
โอ้ยี่สิบสอง
twenty-two. Ah, you're very beautiful.
อืมนะฮะ
มีอะไรจะ ถามมองโกเลียไหมฮะ
Thank you.
ไม่มีแล้วครับหน้าทางเป็นนางแบบมาก
แค่จะบอกว่าหน้าเก๋
You look very <laughs> beautiful.
เออ
อ่ะเบอร์ ยี่สิบสอง หน่อยดีกว่า Miss U S A, where are you, Miss U S A?
นี่
Step on up, Miss U S A.
นี่นี่
อ่า Good morning.
นี่
Good morning.
อืม
นานๆเราจะเห็น Miss U S A สมัครสักทีหนึ่งนะครับถามถามเธอดีกว่าว่าเธอจะมีโชว์อะไรบ้างนะครับ
อ่ะอ่ะ อืม
Now, the talent show or competition will be held today, right?
Yes.
What are you going to be doing?
Uh, I'm showing a very interesting act,
Uh-huh.
which is um, combines of different elements, elements of snake moves,
Hmm?
elements of peacock, and a lot of spins,
Uh-huh.
and of course, the stage presence.
Wow.
And this dance was very special for me.
จะเต้นเป็นเหมือนกับนกยูงเต้นเป็นเหมือนงู
อืม
อือ หือ
How do you do that, combining uh, peacocks and, and, and snakes?
Snake
I mean,
Uh, I, since I was a little girl, everybody was telling me, like, you're like a snake,
oh.
all the moves you do, everything.
Can, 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 you, can you show us a little bit of that move? I mean, okay.
Like this is like rattlesnake.
อ๋อเนี่ย
โอ้
เหมือนงูงูงูเออ
snake อ๋อ
โว้
All right.
เฮ้ย
What about the peacock? What about the peacock?
อ๋อนี่ไง
Ah.
นี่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 ฮะ
โอ
Wow.
้
Ah.
นี่ไง
Well, obviously you're going to be uh, performing with music tonight.
Yes, it's a special music that made for this act, and it's choreographed by my mom, so you're all gonna love this dance.
Mm. All right. Well, you look great, Miss U S A.
Thank you.
Thank you so much.
แต่แน่นอนการประกวดครั้งนี้คงจะเริ่มขึ้นในค่ำคืนนี้นะฮะขอให้สองท่านและกันน้องเนยในฐานะเจ้าภาพกับน้องหลิงหลิงเป็นคนฝากเป็นคนฝากอ่ะเชิญด้านในสักครั้งนะฮะเป็นคนฝากถึงงานในค่ำคืน
นะครับ
ค่ะ
นี้นะจ้าลูกอ่ะให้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 เข่งนี่ก่อนหลิงหลิงก่อนมา
ค่ะ
เชิญ
โดยน้องเองในฐานะในฐานะตัวแทนสาวประเภทสองจากประเทศลาวน้องอยากจะขอฝากเป็นเป็นแฮงเชียร์แฮงใจให้น้องในเด้อและการขอฝากวันที่เจ็ดถ่ายทอดสดทางช่องโมเดิร์นไนน์ทีวีโดยเข้าใจ
อ๋อเพิ่งรู้ว่าถ่ายทอดทางโมเดิร์นไนน์ของเรานั่นเองนะครับ
ค่ะอ่าน้องเนย
ค่ะสำหรับเนยเองนะคะ ก็ขอฝากวันที่ สาม พฤศจิกาที่โรงแรมโซฟิเทลสุขุมวิทนะคะ รอบความสามารถพิเศษหรือรอบ talent ของพวกเราทั้ง ยี่สิบห้า คนนั่นเองนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ
อืมนี่ไงนางเลิศมากเลยอ่ะ
ฝากไว้หน่อยแล้วกันนะครับ คุณผู้ชม Miss International Queen สองพันสิบสี่ เราเห็นทุกปีว่ามันมีการพัฒนาการมากขึ้นโดยเฉพาะผู้เข้าประกวดเนี่ยจากทั่วทุกมุมโลก ปีนี้ถือว่าน่าจะเป็นปีที่อินเตอร์ที่สุดจริงๆนะปีที่อินเตอร์ที่สุดจริงๆ และสาวๆทุกคนที่มาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะมาประกวดขำๆนะฮะทุกคนตั้งใจจริงในการที่จะพิสูจน์ว่าตัวเองนั้นสวยสวยจริงๆนะจริงๆอยากรู้จังเลยว่าใคร
เฉาะเอียงใช่ไหม
แต่เดี๋ยวเราไปถามหลังไมค์กันดีกว่า
เรียบร้อยแล้วเนาะ
เดี๋ยวเราไปถามหลังไมค์กันดีกว่า Thank you guys for coming this morning onto our show ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณมากนะครับ
ถ้าคุณตื่นมาดูตื่นมาคุยไม่ทันเหรอ แค่กดปุ่ม subscribe ตรงนี้ คุณก็จะไม่พลาดทุกเรื่องในตอนเช้าฮะ